นี่นี่นี่ไง
ใส่ ที่คาดผมแล้วน่ารักนะ
นี่
อืม
ครับ อันนี้อะไรลูก
อันนี้อะไร
ฮา
วิตามินอะไรลูก
มี
ฮาเลโกะ
ฮาเล
ฮาเอโกะ
วิตามินบำรุงผมครับ
เออ
ข้าวลูกผมค่ะ
อืม สนใจสั่งได้นะครับผมไลน์
แม่
แอด ดับเบิลทวิน
แม่แม่หาพี่ฟ้าแล้ว
tie-in ตลอด
แม่
ต้องหาเงินเลี้ยงลูกกันเนาะ
อืมหาเงินเลี้ยงลูกตลอด
นี่คนนี้นะ พอตอนถ่ายรูปมานะ เหมือนพิธี เออเอาเห็นแล้วเนี้ย มีใครเห็นหรือยัง
ไหนไหนไหน
เราคงพูดได้แล้วมั้ง
พูดได้แล้วดิลงโฆษณาสักขนาดนี้
เธอเธอทุกคนเราอยากจะให้เธอดูติดตามผลงานของครอบครัวเรา
นี่
คุ้มมาลามาลาเลย
บิ๊กซีบิ๊กซี
น้องพีรองเท้าใส่ข้างนอกลูก
คนละไปกิน กินอะไรคะ กินช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลต
แล้วเข้าไปดูกันนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่าไม่ใช่
ช็อกโกแลต น้องพีนี่แก้วพี่ลูกไม่ใช่แก้ว
ช็อก ช็อกโกแลตอีกไหม
ช็อกโกแลตอยู่ไหนครับ อันนั้นมันถั่วแดงลูก
สีแดงอีกไหม เอาสีแดงอีกไหม สีแดง อยากได้สีแดงอีก
ให้ป้านุชหยิบให้ ให้ป้านุชให้ป้านุชเป็นคนหยิบให้
อะไรอ่ะ
นี่ไอ้ถุงสีแดงนั่นพี่นุชเอาบอกเขาว่าเป็นถั่วแดง
อัญญา
เบบีเข้ามา
อ๋อถั่วแดงเหรอ
อันนี้ช็อกโกแลต
นะ หน้าเต็มมากเลย
แกะให้กิน ช็อกโกแลต
สาวหวานมากเนี่ย
มีมันมีปีไง
ตาโตโตเขาก็อวดตาเขาตลอด
แต่เราว่าคนนี้ยังไงก็เหมือนพี่ที
โอ้โหโฆษณาใหม่ของบิ๊กซีน่ารักมาก
เขาว่ากันจากวันนี้สาวไม่บอกเขาบอกคนเนี้ย
อืม
เอา
พี่ทีคนเนี้ยน้องพี
เพราะว่าตอนที่พี่ทีกลับมาอยู่บ้านแล้วเขาตัดชั้นเดียว
คุณอุไรเตส่งดาวมาให้หนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะครับผม
แต่ถ้าถ้าเห็นตั้งแต่แบบเบบีอะคนเนี้ย
คุณปอส่งมาหนึ่งพันดวงขอบคุณนะครับ ทำไมหนูออกมาเดินอีกแล้วอ่ะพี่ทีอย่าเดินเท้าเปล่าสิลูกเท้าสกปรกหมดแล้ว
เอาพี่พียังใส่ปีกอยู่เลยอ่ะ
คุณคิม
ไปทีวีได้อยู่เลย
ส่งดาวฟรีมาให้ขอบคุณนะครับ
กูจับได้อยู่
พ่อพ่อแยกแฝดหญิงได้หรือยังได้แล้วสิ
รถอยู่ไหน ไหนอ่ะ อุ้มอุ้มดูหน่อย
ทำรายการเข้ามาในนี้มาลูกมา วิธีมามาพ่ออุ้ม
เขาไม่ตัดยาเลย อุ้มหน่อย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  ตรงนี้ได้หรอดูแล้วไงดูแล้ว ไหนอ่ะหนู
คุณนุ๊กบอกได้ดาวฟรีครั้งแรกส่งให้น้องทั้งสี่ขอบคุณนะครับ
สร้างหรอ
ใครมีดาวฟรีอย่าลืมส่งให้เราด้วยนะ
สร้างหรอพี่ฟ้า สร้างหรอ
เข้าบ้านกันไป เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปครอบครัวกันแบบหกคน เดี๋ยวถ่ายรูป